ลุงพลถ่าย mv เพลงเต่างอย คนแห่ดูกันล้นหลาม แฟนคลับแห่กรี๊ดต้อนรับ เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสไม่หยุดนะครับสำหรับลุงพลและป้าแตนครับ ที่ตอนนี้ครับมีงานเข้าไม่เว้นแต่ละวันจริงๆ ล่าสุดครับได้ร่วมร้องเพลงเต่างอย ได้ขึ้นเวทีเดียวกับจินตหรา พูนลาภครับในวันที่ หนึ่ง กันยายนที่จะถึงนี้ โดยลุงพลครับได้มาถ่าย mv เพลงเต่างอย ต้องบอกเลยครับว่าคนแห่ดูเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับโดยได้มีน้องไอซ์สารวัตรและนัทชิว ร่วมเป็นแดนเซอร์ในเพลงนี้ด้วยครับ